สวัสดีค่ะทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการมองมุมมายนะคะ วันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับที่ศูนย์หนังสือนะคะเอ้ยไม่ใช่สิงานสัปดาห์หนังสือนะคะ ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะคะ วันนี้ได้เสื้อใหม่มาแล้วด้วยนะคะ เสื้อ Friends Talk นะคะ เราได้เป็นสื่อเต็มตัวแล้วนะคะ ตอนนี้ซึ่งก่อนหน้านี้ถ้าใครได้ติดตามไลฟ์เนี่ยเรามีสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเฉพาะหน้าตรงนี้เนี่ยวุ่นวายนิดนึงนะคะ ตอนนี้ก็ยังคงเกิดความวุ่นวายอยู่มีเจ้าหน้าที่ตำรวจมา หากลุ่มที่มาทำกิจกรรมอยู่ด้วยแล้วนะคะ เดี๋ยวหลังจากที่เราได้สัมภาษณ์พี่โรมเดี๋ยวเราจะติดตามสถานการณ์ข้างหลังกันต่อไป แต่ว่าตอนนี้พี่โรมมาแล้วค่ะ เราจะขอเชิญ guest เลยนะคะ วันนี้เนื่องจากเวลาเรามีน้อย สวัสดีค่ะคุณรังสิมันต์โรมค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับบรรยากาศมันแปลกๆหน่อยนะ
สวัสดีค่ะ บรรยากาศมันจะแปลกๆหน่อย คือข้างหลัง
เดี๋ยวรอดู ว่าเขาต้องการความช่วยเหลืออะไรไหม
นั่นน่ะสิ
นะครับ รอให้เขาคุยดู แต่จริงๆผมว่ามัน เรื่องมันไม่เป็นเรื่องนะเขาก็แค่ทำ
ใช่ไหม
โปสเตอร์ ผมว่าคนตั้งเยอะแยะไปที่ให้เขียนโปสเตอร์เขียนอะไร
ค่ะ
เนาะ ก็ไม่มีอะไร
ใช่
แต่ว่าปัญหาก็คือว่ามันอยู่ที่ว่าใครเป็นคนรณรงค์นั่นแหละ
อืม
มันเลยอาจจะทำให้เจ้าหน้าที่บางครั้งก็อาจจะตื่นเต้นนะครับ
รู้สึก sensitive ต่อเขาอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
ครับ
เออ น่าเวียนหัวอยู่เหมือนกันเนาะ
อืม
เข้าเรื่องกันเลย พี่โรมคะ ในตลอดระยะเวลา 4 ปีที่ผ่านมาที่พี่โรมอยู่ในสภาเนี่ย เรียกได้ว่ามีบทบาทเยอะมากเลยในสภา
ครับ
อภิปรายหลายเรื่องเลยเนี่ยอยากจะถามหน่อยว่า ค่าใช้จ่ายเรียกว่ายังไงดีนะ สิ่งที่เราต้องจ่ายไปกับการที่เราพยายามยืนหยัดอภิปรายในสภาเนี่ย มันมีเรื่องของเรื่องการฟ้องร้องคดีตามมาด้วย
ครับ
อยากจะให้ช่วยแชร์หน่อยค่ะ เด็ดๆสักอันหนึ่งที่รู้สึกว่ามันสร้างความเสียหายให้เรามากๆแล้วเขาก็ ฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายมูลค่าเยอะมากๆเนี่ยมันคือคดีอะไรคะ
คือถ้าเอาเป็นฟ้องร้องเป็นมูลค่า
ค่ะ
เงินเนี่ยเนาะแน่นอนมันก็คงหนีไม่พ้นก็จะมีอยู่2คดี คดีแรกก็คือคดีที่เกี่ยวข้องกับดาวเทียมไทยคม
อืมค่ะ
ซึ่งคนที่ฟ้องก็คือคุณสารัตน์นั่นแหละ
ค่ะ
นะก็ยังงงๆอยู่ว่า มันแกเสียหายตรงไหนเนาะ เพราะหุ้นแกก็ขึ้นหลังจากนั้น
ค่ะ
นะครับ อันที่สองก็คงจะเกี่ยวกับกรณีของสวทรงเอนะครับที่เราออกมาเปิดโปงว่ามันมีสวไปเกี่ยวข้องกับขบวนการค้ายาเสพติด
ค่ะ อืม
แล้วเรื่องนี้ก็พาดพิงยาวไปถึง รัฐบาลเองนะ
ค่ะ
พลเอกประยุทธ์เองนะในฐานะที่ว่าเป็นคนที่ใช้ อาคาร ซึ่งไม่รู้ตอนนี้เขาขายไปแล้วยังนะพอเปิดโปงก็จะแอบขายไปแล้วก็ได้
อืม ค่ะ
เนาะแต่ว่าตอนที่ผมพูดถึงเรื่องนี้อาคารที่เขาใช้อยู่ซึ่งเป็นของสวทรงเอเนี่ยเป็นที่ตั้งของพรรคการเมืองของพลเอกประยุทธ์
ค่ะ ค่ะ
ก็หลังจากนั้นก็โดนสวทรงเอฟ้องเนาะก็ ฟ้องหมิ่นประมาทแล้วก็ฟ้องในเรื่องของ ค่าเสียหาย
ค่ะ
เรียกร้องค่าเสียหาย100 ล้านบาท
อืม
เท่ากัน
ค่ะ
รวมกันตอนนี้ก็200 ล้าน แต่ก่อนหน้านั้นนี่ผมก็จะถูกแจ้งความดำเนินคดีเนาะก็หมิ่นประมาทเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
ก็ โดยมูลนิธิป่ารอยต่อ
ค่ะ
ของพลเอกประวิตรที่มายเพิ่งไปสัมภาษณ์
ค่ะ
นะ ก็เป็นคนไปแจ้งความดำเนินคดีแล้วก็ถึงขนาดออกหมายจับอะไรกัน
ค่ะ
ต่างๆนะครับ ดังนั้นเนี่ยนะครับมันก็จะเห็นอย่างชัดเจนว่าคนที่ทำงานในสภาเนี่ย
ค่ะ
ก็ไม่ใช่ว่าจะปลอดภัย 100% เพราะว่าเวลาถามว่าทำไมไม่ปลอดภัยแน่นอนคนอาจจะสงสัยว่า
อืม
เฮ้ย ในสภาเนี่ยคุณมีเอกสิทธิ์ความคุ้มกันใช่ไหม
ค่ะ
แต่ในทางปฏิบัติแล้วเนี่ยเวลาเราจะเปิดโปง ในเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
ค่ะ
มันไม่ได้เปิดโปงแค่เฉพาะคนที่เป็นสสหรือคนที่เป็นรัฐมนตรีเท่านั้น
ค่ะ
แต่มันยังรวมไปถึงคนอื่นๆที่อาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้
ค่ะ
ซึ่งไอ้คนอื่นๆพวกนี้มันอาจจะเป็นบุคคลภายนอก
ค่ะ
นะครับอาจจะเป็นข้าราชการ ทีนี้ถ้าเกิดเราเปิดโปงไม่ได้เนี่ยมันก็เหมือนไม่เปิดโปงอ่ะ
ค่ะ
ใช่ไหมมันก็ไม่สามารถที่จะนำเสนอหรือนำแสดงหลักฐานต่างๆที่มันชัดเจนได้
อืม อืม อืม
ดังนั้นเนี่ยอย่างกรณีสวทรงเอเนี่ยนะครับเขาอาจจะเป็นสวแต่เขาไม่ได้อยู่ในที่ประชุมเขาก็อ้างแบบนี้นะเขาก็เลยสามารถฟ้องได้เขาอ้างแบบว่าความคุ้มกันของผมเนี่ยไม่ครอบคลุมไปถึงกรณีสวที่ไม่ได้ปฏิบัติหน้าที่เป็นสวในเวลานั้น
ค่ะ อืม ค่ะ
หมายถึงว่าในสภาแห่งนั้นนะครับ
อืม
แต่ว่าผมพยายาม attack ไปที่รัฐมนตรี
ค่ะ
attack ไปที่นายกรัฐมนตรีว่าเขาทำกันเป็นขบวนการและหนึ่งใน key man สำคัญคือสว
ค่ะ
ก็กลายเป็นว่าอ้าวผมโดนฟ้องร้องดำเนินคดี
อืม
มันก็เป็นความยากลำบากของคนที่ทำงานการเมืองเหมือนกันนะครับ
ค่ะ ซึ่งตอนนี้คดีก็ยังไม่สิ้นสุดเนาะ
ยังไม่สิ้นสุดอย่างสวทรงเอก็วันที่1
อืม
พฤษภาคม
อืม
คงได้มีการริเริ่มกระบวนการอะไรบางอย่างนะครับ
อืมค่ะอืมอืมทีนี้ขออนุญาตวนมาเรื่องพรรคการเมืองเรื่องเกี่ยวกับการเลือกตั้งครั้งหน้าหน่อย
ต่อไป อดแอบดูไม่ได้ว่าตกลงเรื่องมันยังไง
เออ เขาเป็นอะไรยัง
เราต้องไปช่วย
งั้นเดินขยับไป
ไงกัน
เคลียร์ไหม
ใกล้ๆได้ไหมเดินขยับไปใกล้ๆ
เราไปช่วยเคลียร์ไหม
เราควรจะต้องไป
แต่ถ้าเราขยับไปใกล้ๆนี่เราจะ
ขยับไปใกล้ๆ
สัมภาษณ์ไม่รู้เรื่องเลยหรือเปล่า
เออเออ
เฮ้ยได้ยินอ๋อเดี๋ยวหูใช่ไหม
หูเราก็จะฟัง
เออใช่หูเราจะฟังเขาเอออ่ะงั้นเอาคำถามเราก่อน
โอเค โอเค
ครับ
เดี๋ยวเรารีบแรปแล้วเดี๋ยวเรารีบไปช่วยเขานะคะเออ อ่ะแวบมาเรื่องการเมือง
อันนี้รอให้เขาเคลียร์ก่อนนะ
เออร้อยค่ะ
ลองดูว่าเขาจะคุยกันเคลียร์ได้ไหมถ้าไม่ได้เดี๋ยวเราคงอาจจะต้องไป
ถ้า
ช่วยผสมโรง
ค่ะ
หรือเป็นตัวกลางก็ไม่รู้เดี๋ยวดู
โอเค พูดถึงเรื่องการเลือกตั้งครั้งนี้ที่กำลังจะถึงหน่อยค่ะ
ครับ
ถ้าสมมุติว่า
อือ
เพื่อไทยเนี่ยไปจับมือกับพลังประชารัฐในการจัดตั้งรัฐบาลครั้งหน้าสมมตินะคะสมมติ
อืม อืม อืม
แต่ว่าคุณธนาธรเนี่ยเคยพูดไว้แล้วว่าไม่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยทางพรรคก้าวไกลจะยกมือโหวตเลือกนายกให้กับพรรคที่ได้คะแนนเสียงเยอะที่สุดที่ได้ในครั้งนั้นถ้าเกิดเป็นเพื่อไทยแต่เพื่อไทยดันจับมือกับพลังประชารัฐยังคงโหวตเลือกเพื่อไทยอยู่ไหมคะ
คือพูดกันอย่างนี้ว่าโดยหลักการของก้าวไกลเนี่ย
ค่ะ
เราก็คงให้ความสำคัญไปกับ ประเพณีทางการเมืองเนาะที่ถูกต้อง
ค่ะ
เนาะไอ้ที่แบบพยายามสร้างกันมาเนี่ยนะ หลังๆมันไม่ค่อยมีการเคารพกันแล้ว
ค่ะ
ว่า ใครที่เป็นพรรค ที่ได้ที่นั่งมากที่สุดเนี่ยนะครับโดยหลักก็คือจะต้องเป็นคนแรกที่ได้จัดตั้งรัฐบาล
ค่ะ ค่ะ
แต่หลังๆเนี่ยมันไม่ค่อยประเพณีมันไม่ค่อยถูกเคารพเนาะ
อืม ค่ะ
มันก็จะเริ่มแบบ พวกมากกว่าไง
ค่ะ
ถึงแม้กูจะได้ที่นั่งน้อยกว่าแต่กูพวกมากกว่า
ค่ะ
ก็จัดตั้งรัฐบาลได้นะครับหรือมีสวในมือไง
อืมอืม
นะครับ มันก็เลยเป็นเรื่องที่เสียหายในทางการเมือง
ค่ะ
ถามว่าในจุดยืนของก้าวไกลคืออะไรก็อาจจะเรียกว่าตรงกัน
ค่ะ
กับที่คุณธนาธรเนี่ยพยายามนำเสนอนะครับ
ค่ะ
ก็คือต้องบอกว่าจุดยืนของก้าวไกลเนี่ยเราให้เขาความเคารพต่อประเพณีว่าพรรคการเมืองที่เป็นอันดับหนึ่งเนี่ยควรจะได้รับการจัดตั้งรัฐบาลก่อน
ค่ะ อืม
นะครับถ้าเขาจัดตั้งรัฐบาลสำเร็จนะครับเราก็ยกมือจัดตั้งให้นะครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นสิ่งที่เราพยายามรักษานะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยผมคิดว่ามันก็คงต้องดูเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ว่าถึงที่สุดเนี่ยนะครับถ้าเขาจับมือกันใช่ไหมแล้วเขาเอาแคนดิเดตเป็นใครอ่ะ
อืม อ่าอ่า
ใช่ไหมมันก็ต้องดูด้วยว่าเกิดแคนดิเดตไม่ใช่มาจากเพื่อไทยขึ้นมาอย่างเงี้ยมันจะเป็นยังไงอันนี้ก็คงต้องดูต่อไป
อ่า
แต่ว่าต้องบอกว่าเราให้ความเคารพต่อประเพณีที่ดีเนาะในทางการเมืองที่มีกันมาไม่ใช่แค่เฉพาะในไทยแต่รวมถึงในประเทศอื่นๆด้วยครับ
ค่ะ อืมค่ะ แล้ว ในช่วงนี้เนี่ย
ครับ
เข้าใจว่าพี่เองก็วิ่งหาเสียง ช่วยหาเสียงเยอะด้วยเหมือนกันหลายพื้นที่เลยนะคะ
ครับ
อยากให้ช่วยแชร์เรื่องราวดีๆที่เราได้เจอในตอนหาเสียงหน่อยได้ไหมคะมีอะไรบ้าง
หมายถึงพี่เอกหาเสียงหรือรังสิมันต์โรมหาเสียง
ของพี่ที่หาเสียงของพี่เองเนี่ยแหละที่หาเสียง
โอเคนะ โอเคเอาพี่เองใช่ไหม
พี่เองพี่เอง
ผมได้ยินว่าเป็นพี่เอกโอเค
<laughs>
ถ้าบอกว่าเรื่องราวที่ดีเนี่ย
ค่ะ
จริงๆมันมีทั้งเรื่องดีและเรื่องร้ายนะ
เออเออ
เอาเรื่องไหนก่อนดี
เรื่องไหนมากกว่ากัน
เรื่องร้ายมากกว่านะผมว่า
เรื่องไหนมากกว่าอ๋อ
ใช่เรื่องร้ายส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องแบบปากท้อง
อืม ค่ะ
เป็นป้า ขายส้มตำ
ค่ะ
ผมก็ถามป้าเป็นไงบ้าง
ค่ะ
ป้าเขาบอกป้าเขาเนี่ยอายุ70กว่าปีแล้วนะ
อืม
ก็ขายได้เรื่อยๆ
ค่ะ
เนาะไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ว่าเศรษฐกิจมันก็เป็นแบบนี้ทำไงได้ก็ต้องออกมาขายก็เป็นวิธีเป็นหนทางเดียวที่จะอยู่รอดได้
ค่ะ อืมอืม
แล้วป้าเขาก็เล่าให้ผมฟังว่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้วอ่ะเขาไม่สามารถขายของได้
ค่ะ
เพราะว่าเขาเนี่ยต้องจัดงานศพ เนาะของลูกของเขา
อืม ค่ะ
ผมก็ถามว่าเอ้าเกิดอะไรขึ้นเป็นอะไร ป้าเขาก็เล่าให้ผมฟังว่าเขาเนี่ยอยู่กับลูกชาย2 คน
ค่ะ
เขาเนี่ยก็ต้องมาขายส้มตำเนี่ยนะ ตลอดเวลาเนาะตั้งแต่เช้าจนถึงเย็นๆค่ำๆทีนี้เนี่ยปรากฏว่าลูกของเขาเนี่ยเหมือนกับอาจจะไม่100%ในเรื่องของสภาพร่างกาย
ค่ะ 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 ค่ะ
ปรากฏลื่นล้มในห้องน้ำแล้วหัวฟาด แล้วเขาเนี่ยไม่อยู่เลยทั้งวัน มาเจออีกทีนึง
ก็ไม่ทันแล้ว
ลูกไม่อยู่แล้ว อันนี้มันก็ทำให้ผมรู้สึกเศร้านะ
ค่ะ
คือด้านหนึ่งก็คือมัน พอสภาพสังคมอ่ะเขาอยู่กันสองคนแบบเนี้ย
ค่ะ
แล้ว คนหนึ่งที่คนที่เป็นแม่เนี่ยต้องปากกัดตีนถีบต้องทำงานตลอดเวลา
ค่ะ
แค่ขนาดทำงานแบบนี้ตลอดเวลาเนี่ยเงินที่จะส่งครอบครัวที่จะเลี้ยงดูครอบครัวเนี่ยมันก็แทบจะไม่พอแล้วมาเจอเหตุการณ์แบบนี้อีกผมยิ่งว่าผมรู้สึก
อืม มันหดหู่เนาะ
มันโหดร้ายนะ
อืมอืม
แล้วผมมองแววตาเขาแล้วผมรู้สึกว่า คือด้านหนึ่งเหมือนกับผมก็มีความรู้สึกเขาก็ทำใจได้ระดับหนึ่ง
อืม
แต่อีกด้านหนึ่งผมเห็นความเศร้าอ่ะ
อืมอืม
ว่า เฮ้ย พอกูแม่งก็ทำงานอ่ะทำงานหาเงินแล้วสุดท้ายมาเจอเหตุการณ์แบบนี้มันก็คงเจ็บปวดมากๆแล้วตอนนี้เขาก็คือต้องอยู่คนเดียว
ค่ะ อืม ค่ะ
มันก็เลยเป็น สำหรับผมมันก็เป็นเรื่องเศร้า
ค่ะ
ที่ผมคิดว่าเศร้าที่สุดนะ เรื่องหนึ่งของการลงพื้นที่
ค่ะ
แต่เรื่องดีๆก็มี
ค่ะ
เรื่องดีๆก็คือผมจะไปเจอผมก็ชอบคุยกับร้านค้า
ค่ะ
แล้วหลายคนเนี่ยผมก็จะเจอแบบเขาจะทำอาหารแบบที่มันแปลกเรื่อยๆอ่ะ
ค่ะ
อาหารบางอย่างก็ บอกไม่ถูกอ่ะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะแต่มันเป็นอาหารที่มันจะเริ่มมีฟิวชั่นระหว่างไทยกับฝรั่งมากขึ้นผมก็ถามไงไม่ไปเรียนรู้มาจากไหน
อืม
เขาก็จะบอกว่าเขาเรียนรู้จาก YouTube
อืม
ผมก็เริ่มเห็นว่าคนที่ผันตัวเองมาเป็นผู้ประกอบการมาเป็นคนขายของเนี่ย
ค่ะ
เดี๋ยวนี้เนี่ยเขาเรียนรู้จาก YouTube เยอะมาก
ค่ะ
แล้วผมรู้สึกว่า มันเป็นไอเดียมันเป็นโน้ตฮาวอะไรบางอย่างที่ผมรู้สึกว่า
อืม
ถ้าเกิดเราส่งเสริมไปเรื่อยๆอ่ะ เราสามารถโอเคตอนนี้อาจจะเป็นอาหารนะถ้าเกิดเรามีโน้ตฮาวที่มันซับซ้อนขึ้น ใช่ไหมคนมันสามารถเรียนรู้ได้ตลอดชีวิตอ่ะ
อืม
มันก็สามารถที่จะแบบกลายเป็นผู้ประกอบการหรือผลิตอะไรบางอย่างที่มันเพิ่มมูลค่า
อืม
ได้เรื่อยๆอ่ะ
ค่ะ
ไอ้ตรงเนี้ยผมรู้สึกมันเป็นมุมที่สร้างสรรค์ที่ผมรู้สึกว่ามันน่าเอามาทำอะไรบางอย่าง
อืม
ในเรื่องของ นโยบายนะซึ่งจริงว่าสอดคล้องกันแหละก็คือการศึกษาตลอดชีวิต
อืมอืม ค่ะ ค่ะ
ที่ต่อไปนี้การศึกษามันไม่ได้อยู่ในแค่ห้องเรียนแล้ว
ค่ะ
แต่มันต้องมีการศึกษาตลอดชีวิตเพื่อทำให้คนเนี่ยมันมีความพร้อมในเรื่องของความเปลี่ยนแปลงที่มันอาจจะเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา
ค่ะ
นะครับ
อืมโอเคคำถามก่อนสุดท้ายก่อนสุดท้ายนะคะคำถามก่อนสุดท้ายด้วยความที่ว่าพี่โรมเนี่ยก็
ครับ
ก่อนหน้าที่จะเข้าไปอยู่ในสภาเนี่ยก็เป็น activist มาก่อนเนาะเป็นนักกิจกรรมทางการเมืองมาก่อนมีบทบาทเยอะแยะมากมายเลยนะคะซึ่งหนูเองก็ติดตามพี่หนักมากเลยช่วงนั้น
อือฮึ นี่ก็ activist นี่
<laughs> ตอนนี้เป็นสื่ออยู่ <laughs> ค่ะ
โอเค
โอเคก็อยากจะถามความเหมือนหรือความต่างอะค่ะระหว่างสองบทบาทเนี้ยว่ามันแตกต่างกันไหมคะพี่การที่เราทำเพื่อสังคมอยู่ด้านนอกสภากับการเข้าไปอยู่ในสภาเพื่อที่จะเป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชนเนี่ยมันต่างกันไหมคะหรือว่ามันมีความเหมือนกันยังไง
มันมีทั้งความเหมือนและความต่าง
ค่ะ
ความเหมือนก็คือว่า ผมคิดว่า activist มันก็คือนักการเมืองอย่างหนึ่งนะ
ค่ะ
คือคุณก็ต้อง เขาเรียกว่ามีการต่อสู้ทางการเมือง
อืม
อยู่แล้วใช่ไหมเพียงแต่ว่า
ค่ะ
activist อาจจะโฟกัสกับเรื่องใดเรื่องหนึ่ง
อืมค่ะ
คุณอาจจะโฟกัสเรื่องสิทธิเสรีภาพ
ค่ะ
คุณอาจจะพูดเรื่องใหญ่ในเรื่องของประชาธิปไตย
ค่ะ
บางส่วนก็อาจจะพูดในเรื่องของทรัพยากร
ค่ะ
นะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่ผมจะไม่เห็น activist ที่พูดทุกเรื่องถูกไหม
ค่ะ
มันจะไม่มีตั้งแต่เรื่องสุราทรัพยากรประชาธิปไตยสิทธิมนุษยชนผู้ต้องขังทางการเมือง
อืม
เรื่องข้าวเรื่องสุนัขมันจะไม่ได้พูดทุกเรื่องอ่ะส่วนใหญ่เท่าที่ผมเห็นนะ
ค่ะ
activist ส่วนใหญ่จะโฟกัสไปเรื่องใดเรื่องหนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็ มันทำให้ ด้านหนึ่งก็คือเนี่ยคือความต่างเลยของ activist กับนักการเมืองนักการเมืองเนี่ยนะครับคุณ ถูกคาดหวังว่าคุณเป็นตัวแทนของประชาชนในทุกๆเรื่อง
ค่ะ
ดังนั้นประชาชนที่เขาให้ความสำคัญกับเรื่องหมาแมวกับประชาชนที่ให้ความสำคัญในเรื่องของทรัพยากร
อืม
ประชาชนที่เขาให้ความสำคัญกับเรื่องสิทธิมนุษยชนเขามีความล้วนมีความคาดหวังในตัวคุณได้ทั้งหมด
ค่ะอืม
แล้วไอ้ตรงเนี้ยผมคิดว่ามันเป็นความคาดหวังที่มันสามารถคาดหวังได้
ค่ะ
ดังนั้นแม้ว่าผมอาจจะมี background ในเรื่องของประชาธิปไตยผมเคยเป็น activist ที่ต่อสู้กับพลเอกประยุทธ์กับพลเอกประวิตรมาก่อนเนี่ยแต่ไม่ได้หมายความว่า
ค่ะ
พอผมเข้ามาแล้วผมจะทำแค่เรื่องนี้เรื่องเดียวผมต้องคิดในเรื่องอื่นเหมือนกัน
ค่ะ
เนาะหรือเวลาเราพิจารณากฎหมายในสภาเราก็ต้องคิดเหมือนกันว่าเฮ้ยเรื่องการเงินการคลังของประเทศจะเป็นยังไงใช่ไหมซึ่งหลายๆเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องที่เราจะไม่ค่อยเห็นใน
อืม
activist
ค่ะ
ที่ทำกันอันที่สองก็ต้องบอกว่า activist เนี่ยนะครับไม่ได้มีดำรงชีวิตได้ด้วยเงินภาษีประชาชน
อ่าค่ะ
แต่ว่านักการเมืองดำรงชีพได้ด้วยเงินภาษีประชาชน
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยนะครับความคาดหวังต่อ activist กับความคาดหวังต่อนักการเมืองต่างกัน
ค่ะ
activist บอกว่าเฮ้ยวันนี้ burnout
อืม
พอแล้วขอเยียวยาตัวเองก่อน
อืม
การที่คุณจะพัก คนจะมาด่าคุณได้ไหมด่าไม่ได้ก็คุณไม่ได้จ่ายเงินเขาอะ
อืมอืม อ่า
ถูกไหมมันเป็นงานเหมือนงานอาสาใช่ไหมแต่ว่านักการเมืองแต่อาจจะ
ค่ะ ค่ะ full time
โดนนัก activist ด้วยกันด่านี่ก็อีกเรื่องนึงนะ
<laughs>
แต่ว่าถ้าเป็นนักการเมืองเฮ้ยวันนี้ผมขอพักก่อนว่ะ
มัน full time เออ
ผมไม่ อยากไปอ่ะทำไมอ่ะ
ค่ะไม่ได้ <laughs>
มันไม่ได้ไงโดนด่าไงใช่ไหมแล้วเขามีสิทธิ์ที่จะด่าเราด้วย
เออ ค่ะ
แล้วเราก็ผิดด้วยเพราะว่าเรารับเงินภาษีประชาชน
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าอันเนี้ยมันต่างกัน
ค่ะ
แต่ในแน่นอนในความเหมือนเนี่ยมันมีหลายอย่าง
ค่ะ
คือผมต้องบอกว่าการเป็นนักการเมืองของผมเนี่ยห้องเรียนสำคัญคือการเป็นนักกิจกรรมมาก่อนเป็น activist มาก่อน
ค่ะ
เพราะว่า นักการเมืองเนี่ยมันคือการทำงานกับคน
ค่ะ
activist ก็ทำงานกับคนเนาะ
ค่ะ
แล้วก็เจอ pressure
อืม
จากเจ้าหน้าที่รัฐเหมือนกันนักการเมืองก็เจอเหมือนกัน
อืม อืม
ดังนั้นเนี่ยการที่เรามีประสบการณ์เป็น activist มาก่อนมันก็ทำให้เราสามารถที่จะเข้าใจการเมืองเข้าใจการทำงานกับคนเข้าใจกับการทำงานกับโดยเฉพาะเจ้าหน้าที่รัฐนะครับ
ค่ะ
ซึ่งผมคิดว่ามันก็ต่อได้เร็วอย่างตอนที่ผมเป็น activist ผมก็จะรู้จักกับตำรวจเยอะใช่ไหมเพราะว่าโดนจับบ่อยใช้บริการเยอะ
ค่ะ อ่าค่ะ
พอเรามาอยู่ในนี้ปุ๊บเนี่ยเราก็สามารถใช้ ช่องทางนั้นนะครับในการต่อยอดโดยเปลี่ยนจากการที่เขาเคยจับเราเป็นเราจะจับหัวหน้าเขาแทน
ค่ะ ค่ะ
ผ่านข้อมูลการทุจริตคอร์รัปชันต่างๆนะครับ
อืม ค่ะอืม อยากฝากอะไรให้กับ น้องๆที่เป็นนักเคลื่อนไหวรุ่นใหม่ที่ มีความอยากที่จะเข้าไปทำงานในสภาในอนาคตมั้งคะ
ผมคิดว่างานในสภามันต้องการคน
มาร่วมแสดงความคิดเห็น
ตลอดเวลา
หน้ากันได้
สวัสดีครับ
เดี๋ยวไปเขียนให้เดี๋ยว
เพราะว่าพอดีว่าทางนั้นเขาไล่มาแล้วเขาบอกว่ามันไม่ปกติ
โอเคเดี๋ยวจะไปทำข่าวตรงนู้นเดี๋ยวจะไปทำข่าวตรงนู้น โอเค
ตกลงเขาเคลียร์กันไม่จบครับ
งั้นเอาอย่างนี้เดี๋ยวเราคงจะต้อง ไปดูสถานการณ์ตรงนู้นกันต่ออ่ะอยากฝากอะไรตอนสุดท้าย
ได้ ก็ถ้าจะฝากก็สั้นๆนิดเดียวก็คือผมคิดว่างานการเมืองมันก็ยังต้องการคนอีกเยอะนะครับแล้วก็มันต้องการการผลักดันเสมอ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยผมคิดว่า อย่าไปกลัวที่จะเข้าสู่การการเมืองแล้วผมก็คิดว่าจริงๆไม่จำเป็นต้องเป็น activist ก็ได้เนาะใครก็ได้สามารถเข้าการเมืองได้หมดแต่สำหรับผมเนี่ยผมมองว่าการเมืองยุคใหม่
อืม ค่ะ
มันจะโฟกัสในเรื่องของความเป็น specialist ในเรื่องต่างๆมากขึ้นเพราะคุณต้องการคนในด้านต่างๆเนี่ยเข้ามาในวงการการเมืองเพื่อคิดในเรื่องนั้นๆถึงที่สุดเนี่ยคุณไม่สามารถคิดได้ทุกเรื่อง
ค่ะ ค่ะ อืม
ใช่ไหมคุณจะให้รังสิมันต์โรมไปคิดเรื่องการเงินการคลังเนี่ยมันไม่มีทางทำได้เมื่อเทียบกับสิริกัญญาธรรมใช่ไหม
ค่ะ อืม
ในตรงกันข้ามโอเคถ้าเกิดเป็นเรื่องทหารตำรวจประชาธิปไตยโอเคผมอาจจะทำในเรื่องนี้ได้ มันต้องการคนหลากหลายด้านเข้ามาก็ใครสนใจด้านนี้ผมว่าการเมืองเป็นพื้นที่ที่แบบต้อนรับเสมอประตูเปิดเสมอไปในขณะเดียวกันมันก็เหมือนท้องฟ้ามาจะดูเคว้งคว้างไม่มีอะไรแน่นอนดังนั้นเนี่ยสิ่งที่คุณต้องทำก็คือใช้ความสามารถที่คุณมีในการที่จะสร้างสิ่งต่างๆหรือว่าโฟกัสสิ่งต่างๆเพื่อให้มันเกิดประโยชน์ต่อสังคมได้มากที่สุด
ค่ะ อืม
นะครับ
โอเคเลยค่ะ
อยากจะให้คุณโรมไปช่วยดูหน่อยว่ามันเกิดอะไรขึ้น
อย่าง
ได้ครับ
สถานการณ์แบบนี้นี่มันสมควรเกิดขึ้นไหมเนี่ยคะพี่มีตำรวจอยู่ตรงนี้มีเจ้าหน้าที่อยู่ตรงนี้
คือ เดี๋ยวผมลองไปเช็คหน่อย
เราเดินไปดูด้วยกัน
เดี๋ยวพี่จะลองไปเช็คหน่อยใช่ไหม
นะตอนนี้ก็คือเหตุการณ์เป็นต่อเนื่องนะฮะจากทางนักกิจกรรมนะครับก็
มันเกิดอะไรขึ้น
สวัสดีครับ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 
ขออภัยวันนี้
ตกลงจบยังไงตอนนี้ตกงานแล้วครับ ตกลงเป็นยังไงบ้าง
ครับเขาก็บอกว่าศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์เนี่ยมันเป็นของเอกชน
อ่า
อ่า
เราไม่สามารถใช้ได้
อ่า
ต่อให้เราไปทำเรื่องขออนุญาตเนี่ยเขาก็ไม่อนุญาตอันนี้คือผู้บริหารของคนจัดงานที่นี่ครับ
อ่า ผู้บริหารหมายถึง
เห็นว่าเป็นสมาคมสื่อ
อ่า
หรือเป็นสมาคมอะไรนะ
สมาคมสื่อหนังสือใช่ไหม ไม่มั่นใจ
เห็นว่าเป็นผู้บริหารสมาคมหนังสือเขาบอกว่าต่อให้เราขออนุญาตเขาก็ไม่อนุญาตอยู่ดีเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยเรา
แล้วจัดข้างในได้ไหม
เขาก็ไม่ให้อะครับก็เขาไม่อนุญาตอะ
หมายถึงว่า ผู้จัดงานสัปดาห์หนังสือไม่อนุญาตด้วย
ใช่ครับก็คือสมาคมอะครับเขาเรียกว่าสมาคมอะไรนะสมาคมอะไรนะผมเพิ่งทราบเหมือนกันว่าชื่อว่าสมาคมอะไรที่จัดงานของสัปดาห์หนังสือทุกครั้งอะ
อ๋อ
เขาบอกว่าไม่ได้
อ๋อ แสดงว่าปัญหาไม่ได้อยู่ที่ควีนสิริกิติ์
ปัญหาไม่ได้อยู่ที่ศูนย์เศรษฐกิจครับปัญหาอยู่ที่ผู้จัดงาน
ศูนย์สิริกิติ์ อ๋อแล้วผู้จัดงานเขาต้องการให้ไล่เหรอ
เขาให้ตำรวจมาเชิญออกไป เพราะว่าเขาบอกว่ามันเป็นพื้นที่เอกชน
อ๋อ แล้วตำรวจเกี่ยวอะไรนะ
ไม่รู้เขาไปเชิญตำรวจมาครับ
ใครเป็นผู้บังคับบัญชา
เนี่ยครับ
เออ
สวัสดีครับ ทางอันนี้ตัวแทนศูนย์เศรษฐกิจใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่ค่ะผู้จัดงานใช่ค่ะ
ผู้จัดงาน โอเคผมแค่จะถามนิดเดียวว่าทำไมตำรวจถึงมาเกี่ยวข้องเรื่องนี้ได้นะ จริงๆเรื่องนี้มันไม่น่าจะเป็นคดีอาญาที่ตำรวจเข้ามาเกี่ยวข้องได้มั้ง ใช่ไหม สวัสดีครับ สวัสดีครับใครเป็นผู้บังคับบัญชาตรงนี้
เพราะว่าทางนี้คือเป็นที่ร้อยเวรแต่ที่ผมมาเนี่ยคือมาตรวจปกติเฉยๆครับ ไม่ได้มีการมากีดกันไม่มีอะไรเลยคือ
เพราะว่านี่คดีแพ่งนะ
เป็นการไปแค่เขาร้องขอมาตรวจสอบเฉยๆมันไม่ได้มีอะไรผมไม่ได้มาให้กีดกันใครครับ
ถูกไหม เพราะฉะนั้น โอเค รู้สึกถูกกดดันไหม
รู้สึกครับ
เนี่ย
เนี่ย
มันเป็นอย่างนี้แหละ
ครับผมเข้าใจเลยผมไม่ได้ทำตามอะไรอยู่แล้ว
นะ
ครับ
ก็คือท่านยืนยันว่าท่านไม่มีอำนาจนะเพราะนี้ก็คือเป็นศูนย์เศรษฐกิจถ้าเกิดว่าสมมติว่าเขาอยากจะขับไล่ก็คือเขาต้องไปฟ้องร้องเอานะ
ใช่ครับ ครับ
ถูกไหม ก็คือท่านไม่เกี่ยวอันนี้นี่สนไหน
ลุมพินีครับ
ลุมพินีโอเคสนลุมพินีเหมือนกันหมดนะ โอเคโอเค ทีนี้ศูนย์เศรษฐกิจ เป็นผู้จัดงานหนังสือใช่ไหม
เขาเป็นผู้จัดงานของ เขาอยู่ที่สมาคมสัปดาห์หนังสือครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับตำรวจไม่เกี่ยวถูกไหมโอเคทีนี้มันจะหาทางคนละครึ่งทางยังไงได้บ้างไหม
คือยังไงนะคะคุณคะ
หมายถึงว่าทางเนี้ยเขาก็แค่เขียนโปสเตอร์ พวกนี้มั้งผมว่าคงไม่มีอะไรมั้งเนี่ย
อ๋อ
มันเป็นข้อเสนอต่อนโยบายชุดหน้าครับ
คือจริงๆ รังสิมันเพราะว่าจริงๆแล้วคือในงานเราเองเนี่ย
ครับ
ไม่เคยได้บอกว่า exhibitor เองก็ไม่สามารถมาแจกเงินแจกพวกเอกสารตรงนี้ได้เลยนะคะเพราะฉะนั้นก็คือตรงนี้ก็คือคิดว่าไม่น่าจะสะดวกนะคะสำหรับการจัดงาน
เข้าใจเข้าใจเข้าใจ ไม่ผมเข้าใจคือพูดง่ายๆหลักการก็คือว่าทุกฝ่ายอ่ะใครอยากจะทำอะไรอ่ะมันต้องคุยกันก่อนถูกต้องใช่ไหมอันนี้ผมเข้าใจ
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ใช่ของคุณรังสิมันก็เข้ามาอย่างถูกต้องเลยมาออกบูธมาอะไร
ทีนี้เนี่ย ผมเข้าใจผมเข้าใจทีนี้อันนี้ผมเข้าใจผมเข้าใจหมดทั้งหมดเลยแต่คำถามก็คือว่าณวันนี้เนาะเขาก็มากันแล้วใช่ไหมแล้วจริงๆเนี่ยสมมติว่าพูดกันตรงๆถึงที่สุดเขาถูกไล่ออกไป
ค่ะ
เขาไม่ได้ถูกไล่ค่ะเราไม่ได้ไล่เขาสักหน่อยเดียว
ใช่ไหม เอาสมมติ ผมกำลังจะหาจุดตรงกลางว่ามันจะเป็นไปได้ไหมที่มันจะหากึ่งกลางกันใช่ไหมด้านหนึ่งก็คือว่าภาพของงานหนังสือมันก็ควรจะเปิดใช่ไหมฮะ แล้วผมว่าที่นี่คือภาพของงานหนังสือที่ทุกคนอยากได้แต่คำถามก็คือว่าตรงนี้เขาก็มาตรงนี้ใช่ไหมมันมีประโยคไหนหรือมันมีอะไรที่ขอกันได้หรือว่ามันมีจุดไหนที่อาจจะให้เขายืนที่มันอาจจะแบบหาตรงกลางกันได้
ให้เขายืน
ก็คือเขาก็แค่เนี่ยให้เขียนโปสเตอร์แล้วก็ใส่เข้าไป
คือถ้าให้ยืนจริงๆก็คงเป็นด้านนอกอาคารไปเลยอะค่ะของเราก็ไม่ได้บอกว่ายืนตรงนี้
เหรอ ทำไมล่ะ
หรือว่าไปยืนในบูธเขาได้ไหมล่ะคะบูธของคุณน่ะ
บูธใคร
คุณมีบูธไหมคะ
บูธผม อาจจะไม่ใช่ตัวผมนะ
คุณมีบูธไหมคะคือถ้าอยากจะทำกิจกรรมแล้วถ้าเกิดว่าอยากจะอนุโลมให้
<laughs> ผมมีหนังสือที่ขายในบูธ
อ๋อทำในบูธได้ใช่ไหมครับ
อยากจะอนุโลม ไม่ถ้าจะอนุโลมให้คุณรังสิมันมีบูธไหมคะ
ผมไม่ได้มีบูธครับ
ก็นั่นน่ะสิแล้วทำไงดีอ่ะ
ผมมีแต่หนังสือที่ผมขายในบูธครับ
อ๋อไปขอเขาแล้วไปขอเขายืนอย่างนั้นนะคะ
ถ้าอยู่ในบูธออกมาบูธไม่ได้
แล้วอย่าออกมานอกพื้นที่ อย่างเงี้ยเราพอไหวไหม
อ๋อเรามีบูธได้ครับเพราะว่าจริงๆแล้วเรามีบูธในเครือของเราเนี่ยเยอะมากที่สามารถให้เราไปยืนครับ
อยู่ตรงไหนอยู่ตรงนี้ปะคะ
บูธหนังสือครับมีเยอะเลยครับ
เชิญมาเลยเชิญมาเลย
อะไรคะ
เดี๋ยวเราไปคุยก่อนครับจริงๆได้ครับ
เชิญมาคุยได้เลย ไปเชิญมาตอนนี้เลยรอจะได้จบ
ถ้าทางนี้พร้อม แต่ว่าทางนี้ให้เราสามารถไปยืนในบูธได้ใช่ไหมครับ
ก็คือถ้าจะช่วยอย่างเงี้ยอย่างที่คนรังสิมันมาขอถูกไหมว่าจะอนุโลมว่ามายืนตรงเนี้ยมันไม่จะมีบูธบังหน้าร้านคน
โอเคได้ครับได้
ลองพี่ลองคุยดูเท่านั้นลองคุยดู
ได้เดี๋ยวเราคุยกับบูธสามัญชน
ลองคุยดู
คุยได้เลยค่ะจะได้รอคุยไปคุยได้เลย
ก็เดี๋ยวให้เวลาเขาหน่อยแล้วกัน
อ้าวตอนนี้ยังไม่ให้เวลาเราเลย
หมายถึงว่า ให้เวลาเขาไปคุย
เดี๋ยวให้เราไปคุยกับ
ไปคุยงั้นเลิกอัดนะคะ
แป๊บหนึ่ง
บูธก่อนครับ
เลิกหยุดอัดเลยค่ะ
โอเคโอเคโอเค
รบกวนหยุดบันทึก
โอเคโอเคโอเค
อ๋อ งั้นเอาอย่างนี้งั้นเราแยกกลุ่ม
แต่ไม่มีอะไรไม่มีอะไรเสียหาย
ผมคิดว่า
โอเค
เออเนี่ยอันเนี้ยพี่โรมเขากำลังคุยอยู่เขาก็บอกอยู่ว่างานไม่
ก็เนี่ยผมว่านะ
น้องไปทางบูธสามัญชน
เขาบอกว่ามันไม่ปกติด้วย
พี่ใจเย็น
เนี่ยพี่คนนี้เขาบอกว่ามันไม่ปกติกับสิ่งที่เราทำ
ไม่เป็นไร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 โอเคเพราะเนี่ยผมพยายามหาคนละครึ่งทางแล้วกันเนาะคนละครึ่งทาง
แล้วพี่ก็ไม่อธิบายผมว่ามันไม่ปกติแบบไหนคือปกติแบบไหนคือไม่ปกติ
กำลังเคลียร์กัน ก็เหมือนจะให้ไอ้พี่มา
ยังไงนะครับ
ไม่เป็นไร
ก็สิ่งปกติก็คือผมรู้สึกว่าเวลาเรามาเดินสัปดาห์หนังสืออ่ะเราก็อ่านหนังสือได้ว่าเราชอบหนังสือเล่มไหน
ไม่พี่เข้าใจอ่านหนังสือได้แต่อันนี้เนี่ยไม่
นี่มันไม่คนละเรื่องกันเนาะ
มันก็เหมือนกันนะครับเพราะว่าในนี้ก็มีทั้งหนังสือสังคมการเมืองหรือปรัชญา
ไม่หมายถึงอ่านหนังสือก็เรื่องนึงเนาะแต่ทำกิจกรรม
ไม่ใช่แต่วิธีการ แต่เรื่อง
มันก็เป็นการแสดงความคิดเห็นเฉยๆอ่ะ
ในงาน มันก็เป็นสถานที่ที่เป็นของเอกชนนะน้อง
ต้องเข้าใจอ่ะ
เนี่ยครับก็เหมือนกับคนที่แบบนั่งล้อมวงกันก็เขาชอบหนังสืออะไรเขาก็มานั่งคุยกันพี่ก็ไม่ได้ไปห้ามเขาถูกไหมครับ
น้องพยายามเข้าใจพวกเราบ้างสิ
ผมก็เข้าใจอยู่ครับ
น้องเมื่อกี้เขาบอกเขาไม่ได้อยากคุยกับสื่อมวลชนอยู่แล้วเขาอยาก
ตกลงใครคือผู้จัดงานฮะ อันนี้ฝ่ายศูนย์ประชุมถูกไหมโอเคผู้จัดงานคือคนนี้โอเคแต่ว่าเมื่อกี้ solution เนี่ยถ้าเกิดสมมติว่าไปจับที่บูธ ถ้าเกิดเขาหาบูธได้โอเคถูกไหม
ไป จากที่บูธแล้วก็ไม่ออกจากนอกอาณาเขตของบูธ
อ่า
นั้นได้
โอเค
อันนี้ถือว่าเรา
อันนี้คือประนอมประนีประนอมที่สุดแล้วโอเคโอเค
ทางอันนี้ประนอมแล้วเพราะปกตินี่คือมันไม่ได้อยู่แล้ว
ก็มีสองเรื่องอันหนึ่งอาจจะอยู่ในบูธอันที่สองก็อยู่แบบตรงถนนหรือว่าตรงรถไฟฟ้าหรือเปล่าอะไรเงี้ย
ไอ้ตรงถนนเนี่ยอาจจะไม่เกี่ยวกับครั้งนี้แล้วฮะ
เพราะว่ามันอยู่ในเขตอาคารของเราไงครับ
หมายถึงตรงถนนนี่หมายถึงถนนตรงไหน
ไม่ใช่หมายถึงว่าอันถนนข้างนอกหรือว่าอะไรเงี้ยที่ไม่ได้อยู่ในเขตอาคารเนี้ยครับก็เป็นสถานที่สาธารณะอาจจะยืนทำได้อะไร
คืออันนั้นอ่ะมันเป็นสิทธิ์ของเขาอยู่แล้วไอ้เรื่องสาธารณะนี่เรากำลังคุยกันว่าบนพื้นที่ขอบเขตของที่นี่ ครับครับแค่นั้นเอง
ในบูธของ
แล้วก็เนี่ยเดี๋ยวลองให้เขาไปคุยดูว่าสมมติว่าบูธเนี่ยนะครับเขาหาบูธได้ไหมเนาะก็ลองหาจุดกึ่งกลางกันแบบนี้ นะครับเนาะ โอเคนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณมากขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวคุณโรมก็จะกลับไปตรง
ไปเล่นหนังสือต่อ
ไปเซ็นหนังสือใช่ไหมครับ
ครับ
ฮะแล้วเดี๋ยวก็เจอคุณโรมได้นะครับที่บูธหนังสือ
โอ้ได้ นี่เจ๊จะสีส้มขอบคุณมากครับ
S42 มาคุณโรม
โอ้โหครับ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 จำได้
ฝากด่าหน่อยนะว่ามึงตั้งแต่ปฏิวัติมาเนี่ยนะ
คือ
8 ปีแม่งลอตเตอรี่มึงประกาศวันแรก80 บาทจนถึงวันนี้แม่งยังไม่แจก
นะฮะต่อแล้วก็คือเมื่อกี้ก็น่าจะได้เห็นภาพนะครับแล้วก็เมื่อกี้นะครับตอนคลิปตอนแรกนะครับทางเจ้าหน้าที่เองนะครับก็พยายามจะเข้ามายึดบัตรสื่อมวลชนของผมด้วยนะครับบอกว่าไม่ได้ตามเจตนาที่เขาให้มาถ่ายในงานนะครับซึ่งผมยืนยันนะครับว่าผมไปสัมภาษณ์คุณโรมอยู่นะครับผมก็ไป นั่งรออยู่บริเวณบันไดแล้วก็เจอนักกิจกรรมเขามาผมก็เลยก็ไปถามไปทำอะไรแล้วผมก็เลยติดตามเขามานะครับในการที่จะ ถ่ายทอดนะครับเหตุการณ์ทุกอย่างอย่างตรงไปตรงมานะครับถ้าใครดูในคลิปตรงนั้นนะฮะและทางขณะที่ผมปิดไลฟ์นะทางเจ้าหน้าที่พยายามจะเดินเข้ามานะครับแล้วก็มาบอกว่าทางเจ้าหน้าที่ศูนย์เนี่ยรู้สึกไม่สบายใจที่มีหน้าเขาติดออกไปผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับว่าในฐานะที่คุณรู้สึกว่าคุณทำงานอย่างถูกต้องนะครับตามกฎเกณฑ์ระเบียบอะไรที่คุณอ้างนะครับแล้วทำไมคุณถึงต้องมีปัญหากับการที่คุณออกมานะครับชี้แจงนะครับกับสื่อมวลชนนะครับจริงๆแล้วการรายงานข่าวของเรานะฮะเป็นการปกป้องทั้งสองฝ่ายนะครับคือลองจินตนาการง่ายๆนะฮะถ้าสมมติไม่มีใครถ่ายไว้เลยนะฮะแล้วทางนักกิจกรรม
กำลังจะปิดไลฟ์แล้ว
นะฮะโดนอ้างว่าถูกทำร้ายอย่างเงี้ยถ้าสมมติเงี้ยแล้วผมทำหน้าที่ของผมอยู่เนี่ยผมเป็น ฉนวนกั้นกลางนะครับที่ได้เห็นภาพว่าจริงๆแล้วมันเกิดอะไรขึ้นนะครับเขาก็พยายามมาเจรจาผมก็รู้สึกว่า พื้นที่แห่งนี้นะครับไม่ได้มี สิทธิเสรีภาพไม่เคารพนะครับสิทธิเสรีภาพในการนำเสนอข่าวนะครับของสื่อมวลชนแม้แต่นิดเดียวนะครับ ซึ่ง คือยังไง เดี๋ยวถอดหูก่อน
คือเมื่อกี้อะ มีตอนที่เขาส่งกล้องไปแล้วเขาไม่โอเคกับการที่หน้าเขามาติดกล้องเรา เขาอะบอกเขาพูดในไลน์ว่าไม่ให้สัมภาษณ์ก็ PDPA ของเขาก็คือไม่ให้ด้วยอันนี้ให้เห็นภาพด้วยแต่ว่าหน้าเขามันเสียหายและเขาไม่ต้องการให้หน้าเสียหายแล้วเห็นทำยังไงได้บ้าง ซึ่งตอนเนี้ยที่ป่านมาคุยเมื่อกี้ก็คือว่าตอนเนี้ย เรื่องของไอ้ทางกิจกรรมอะไรพวกนี้ก็คือแยกส่วนไปแล้วแต่ว่าอีกจุดหนึ่งที่ทางเจ้าหน้าที่เขาไม่โอเคก็คือกล้องเราอ่ะมันไลฟ์ตลอดเวลาแล้วมันติดหน้าคนอื่นเขาที่เขาไม่ได้ยินยอมที่จะให้หน้าเขาอยู่ในไลฟ์ เราจะทำยังไงกัน
ไม่จริงๆ PDPA มันมีจุดตรงที่ว่าเราอยู่ในการนำเสนอข่าวไม่ใช่เหรอ ใช่ไหมเป็นประโยชน์ต่อสาธารณะมันเป็นการนำเสนอข่าวมันมี PDPA เรื่องนั้นคือจริงๆ PDPA มันไม่ใช่ในลักษณะนั้นนะต้องชี้แจงกับเขาให้ดีนะว่า PDPA มันมีกรอบอยู่นะมันมีข้อยกเว้นอยู่นะคุณเปิดให้เขาดูก็ได้ คุณเปิดให้เขาดูก็ได้ นะฮะก็น่าจะพอได้ยินกันนะครับก็นะครับเขาก็มาอ้างทางกฎหมาย PDPA นะครับที่ ค่อนข้างจะกว้างนะครับจน ไม่รู้จะสิ้นสุดตรงไหนนะครับแล้วก็ เราไม่ได้ พยายามถ่ายทอดนะครับจนทำให้มีใครเสียหายนะครับถ้าอย่างนั้นสื่อมวลชนทั่วประเทศนี้ถ้าถ่ายการชุมนุมที่ไหนหรือว่าถ่ายกิจกรรมการเขาเรียกว่าในสาธารณชนก็ไม่ถูกฟ้อง PDPA หมดเลยเหรอครับ คือมันแย่มากนะฮะแต่การที่จะมาบอกว่าจะมาฟ้อง PDPA นะครับแล้ว เราเองในฐานะที่เป็นสื่อมวลชนนะครับในการนำเสนอข่าวที่ตรงไปตรงมานะครับรู้สึกว่าการทำแบบนี้นี่มันผมว่ามันแย่นะฮะ นะครับผมแล้วตอนนี้ก็ไม่รู้จะยังไงต่อนะครับไม่ได้ไมค์หลุดนะฮะผมเอาไมค์ออกนะครับในการคุย นะครับ ซึ่งผมก็ไม่เข้าใจนะฮะว่าทางคือเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาก็อ้างว่าเขาอยู่ <laughs> มีอำนาจหน้าที่ทุกอย่างแล้วทำไมเขาถึงกลัวนะครับในการที่มีใบหน้าของพวกเขาออกไปสู่สาธารณชนนะฮะเกิดเหตุการณ์อย่างนี้บ่อยๆมากนะฮะ เกิดเหตุการณ์บ่อยมากนะครับลักษณะนี้นะครับเราก็พยายามจะทำงานของเราด้วยความตรงไปตรงมาที่สุดนะครับคุณก็สามารถย้อนดูในไลฟ์นะครับไม่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเราก็รายงานกันอย่างตรงไปตรงมานะครับแต่ก็ โดนแบบนี้ฮะ รู้สึกไงกันบ้างครับ รู้สึกไงกันบ้างฮะก็ ไม่ติดนะฮะไม่ใช่ไม่ไม่ติดไม่ติดนี่ไม่ใช่ไหมเหรอ ก็ยังไงเดี๋ยวเราจะไปคุยกับเจ้าหน้าที่อีกทีนะครับว่าข้อยกเว้นนะครับของ PDPA เนี่ยต้องอธิบายนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับโอเคนะครับยังไงเดี๋ยวผมขอปิดไลฟ์ก่อนก็ขออภัยวันนี้การสัมภาษณ์รังสิมันต์โรมก็ดูไม่ flow ไม่สนุกเลยนะครับแล้วก็เสียเวลาดังๆที่ผมมี gap เวลาของคุณรังสิมันต์โรมอยู่ที่เวลา 12 นาฬิกาถึง 13 นาฬิกาแล้วก็เจ้าหน้าที่ก็มาทำให้ผมเสียเวลาอีกครึ่งชั่วโมงนะครับจนทำให้ผมเนี่ยไม่สามารถจะทำงานตาม plan ที่ผมวางไว้ได้นะครับ ก็โอเคนะครับผมก็ยังไงผมขออนุญาตปิดไลฟ์นะครับแล้วก็มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น อีกเดี๋ยวเราจะไลฟ์กันใหม่นะครับผมขอบคุณทุกคนด้วยนะครับสวัสดีครับ
ลองช่วยเขียนถึงรัฐบาลชุดหน้ากันได้นะครับ นึกว่าคนแบบว่านึกว่าไง